บ้าน ช่วยด้วย
เป็นไง
โอ้
เจอพานทองแล้วใช่ไหม
วิ่งไกลอ่ะขอเวลาแป๊บนึงสิมันไม่เข้าที่อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
จัดระเบียบ
เป็นไงลูก
พ่อฮะ
อ้าว
ลูก
มึงเป็นลูกเขาด้วยเหรอ
เอาผมเป็นลูกเขา
ลูกชาย
ลูกหนี้
โอ้โหสิ
ผลักให้ตกแคร่เลย
ขอได้ใช้ฝ่าบาทในระหว่างกลางทางไปตามหา
ไม่เจอเหรอ
เหรอ
พานทองแต่เจอผู้หญิงสวยคนนี้ไล่ปั้มกระหม่อมฉันมาสวยหยาดฟ้ามาดินอย่างกับนางฟ้าเลยแต่จู่โจมกระหม่อม
จริงไหมคะ
เขาสวยแล้วจะไปหนีเขาทำไมล่ะเขาอาจจะมีธุระสำคัญก็ได้
หม่อมไม่ชอบ
จริตไงมันไล่บ้างของฉันมา
หรือว่าเขาอาจจะรู้จักเขา300ยอดก็ได้นะ
เอาลองถามเขาดูฝ่าบาท
คุยเลย
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
ใช่คุณไหมครับที่รถระเบิดหน้าองค์กร
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะอันนั้นพี่เต๋าค่ะ
ครับถ้างั้นรบกวนคุณหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
อย่ามาจับเราเลยค่ะเราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
คุณเอาหมาพุดเดิ้ลไปไว้บนหัวทำไมครับ
ไม่ใช่ค่ะผมค่ะ
อ๋อครับ
ผู้ชายคนนี้ปากกล้าจริงเราชอบนะ เดี๋ยวเราจะแอบดูคนทุกคนเงียบๆนะ ไม่ใช่ว่าเสียงดังนะทุกคนนะ ทุกคนเลยค่ะ
ไม่ไม่เข้าข้างเลย
เร็ว 1 2 3กลั้นหายใจฮึบ
เอาอีเวนเดี๋ยวก็ตายทั้งฮอหรอกเฮ้ย
โอ้โหนี่ยังหล่อเลยมั้ยเนี่ย นี่พี่ยังหล่อเลยอ่ะ
อีดง
ชื่อสิงฟ้า ชื่อสิงฟ้า
ยง
มา
เมื่อกี้มึงคุยกับใครอ่ะ
คุยกับน้องสาวอยู่
อะไรนะ
น้องสาว
คุยกับน้องสาว
ใช่
น้องสาวชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อว่าน้อง แหนมเนือง
มีน้องสาวชื่อแหนมเนือง
อะไร เขาไม่ได้คุยกับเองหรอกเองไม่ต้องไปยุ่งกับแหนมเนืองเขา
มึงทำอะไรอ่ะ
คุยกับน้องชายครับ
เอามีน้องด้วยเหรอ
มีฮะ
น้องชื่ออะไร
ไส้อั่ว
มึงอยู่คู่กับอีแหนมเนือง
สมุนไพรด้วย
แล้วเมื่อกี้ไม่หมดเหลือไว้น้อยนึง
อันนี้ยังไม่ได้ย่างคุณนะ
อายเลยเขินเลย
คุณ หันหน้ามาคุยกันเถอะครับคุณจะได้พอดีว่าผมมีธุระอยากจะปรึกษาคุณอยู่
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะหันหน้าไปให้ดู ไว้
ไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
ไปเลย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 ไป
ไม่อยู่หรอกค่ะ
ไปเลยกูจะไม่ได้อยู่
เป็นอะไร
ทำไมกูต้องอยู่กับมึงไอ้เจ๊เกลียว
อะไรวะเจ๊เกลียว
ไม่รู้กูไม่ใช่คนจีน
ไอ้เจ๊เกลียวใส่กางเกงตัวเดียวทุกวัน เข็นไหมด้วย
มันหมายความว่าไง
เข็ดไหลแปลว่า เอาไม่มีใครรู้กันเลยอะ
แปลว่าไม่ใช่กางเกงตัวใหม่
ไม่ใช่กางเกงตัวใหม่
นะคะ
มันก็เลยส่งกลิ่นนิดนึง
มองโลกในแง่ดี
โอเค มีอีกเหรอ
ขอบคุณรางวัลด้วยนะครับ
จะเป็นลมจริง
ขอบคุณนะคะ
หันหน้ามาคุยกันเลยนะครับคุณ
มึงเป็นอะไร
ปลุกตัว
ขอเสียงมาแล้วมา
เวทีแล้วนะ เฮ้ย
ไอ้หนูบอกคนนี้ทำไมมาช้าบอกเขาด้วยลูก
เอ้ยโอ้ยก่อนอื่นนะกูถามจริงเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
ถามจริงๆเลยมึงตอบกูด้วยนะ มึงได้ค่าตัวเท่าไหร่วะ อีกฉากหนึ่งเลิกแล้วเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย
เอาบักกิดออกแล้ว
ตามรับงอนด้วยหนู
โอ๊ย ไม่เกี่ยวกัน
เจ้า เอาละ นะ วันแล้วก็ ฮัลโหลฮัลโหล สอง แล้วก็ สาม ไม่ต้องหนีล่ะโอ้โหมันไกลเนี่ย โอ้โห
เอาฟาบาท
วิ่งมาเพื่อ
เออ
หนี
ตาย
ต้องวิ่งมาเพื่อ
ฟาบาทหนีไปฟาบาทหนีไปนู่น
หนีแล้ว
เอาใช่ไหม
เฮ้ย
เอาใช่ไหม โอ้โห ชีวิต
ไม่เข้าหรอกของน้อย อยู่นี่แหละ
เดี๋ยว พอ คุณไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยกันเลยมั้ง จะวิ่งอะไรนี่ก็หิ้วหิ้วหิ้วกัน
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องวิ่งเยอะนะพักผ่อนบ้างเดี๋ยวมึงเหนื่อย มึงรู้ไหมเนี่ย
วิ่งเยอะเดี๋ยวหม้อน้ำแตก
ไปทำยังไงแล้วมาน้ำแตก
เธอเป็นใคร
เป็นเนื้อคู่
เนื้อคู่ฉัน
ใช่
แล้วมาวิ่งไล่ฉันเนี่ย
เอาก็เนื้อคู่ก็แต่งงานดิ
เดี๋ยวก่อนพูดดีๆอยู่ดีๆเธอมาบอกเป็นเนื้อคู่ฉันฉันจะเชื่อเธอได้ยังไง
อ๋อ
แต่เธอเล่าประวัติเธอซิเธอเป็นใครมาจากไหน
เรามีชื่อว่าดำดงฉันน่ะอยู่ที่ใต้บาดาล ฉันตกลงไปในทะเล ฉันพูดจริงๆนะ
ไม่น่ารอดกลับมาได้เลย
ไง
แต่ฉันรอดไง
เพราะว่า
ฉันบุญเยอะ แล้วพญานาคราชก็มาช่วยเหลือฉัน
พญานาคมาช่วยไว้
พญาใช่
เออ
แล้วเขาอะก็บอกว่านี่ดำดงจะพูดให้ฟังนะไปแต่งตัวใหม่ปะแล้ว ก็ขึ้นไปตามหาเนื้อคู่นะ
เออ
แล้วเราก็ มาแบบว่า มาเจอผู้ชายคนไหนถ้าผู้ชายคนไหนโดนตัวเราไม่คันคนนั้นก็คือเนื้อคู่
จริงอ่ะ
นี่เลย ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินไหมเขา
นายชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อ สายฮะ
ชื่อสาย ชื่อน้อง สายทานเหรอ
มาสายเนี่ยแหละ
รับรางวัลก่อน